โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมNEWWYนะ วันนี้เราจะไปรีวิวนะครับสกิลตัวละครที่อึดนะครับนะ ซึ่งหลายคนจะคิดว่าเป็นสกิลที่เห็นตาม TikTok แบบสเตฟฟี่นั่งบรรยายใช่ปะ เอาตรงนะครับผมไม่ได้มาทำสกิลตามนี้นะครับนะสำหรับผมนะ รู้สึกว่าสกิลเนี้ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แค่นั่งพันยาโง่ๆอะ ให้ปล่อยให้มันยิงแค่นั้นนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปใช้ใน rank สูงมันใช้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับนะ แต่วันนี้เราจะพาไปดูสกิลที่อึด นะครับ ก็อึดอาจจะไม่ได้อึดขนาดนั้นนะ แต่มันสามารถเล่นได้ทั้งเกมนะครับ มีประโยชน์นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งเกมนะ เอาไปใช้ใน rank สูงๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นใน rank 100 ดาวกันนะครับนะ สกิลนั้นก็คือแทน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  นี่เลยนะครับ เป็นเซตนี้เลยนะครับ ก็จะมีเคนตะแอนดูจัสติน แล้วก็อันโตนิโอนะครับนะ หลายคนถามว่า เอ้ย มันอึดยังไงนะครับนะ เคนตะนี่สกิลนะครับ ก็คือ ตั้งโล่ด้านหน้านะครับ ขนาด 5 เมตรนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลง 60% นะครับ ก็คือ ลด damage ที่ถูกยิงนะครับ 60% นะครับนะ โอเคนะ cooldown 70 วินะครับ ซึ่งเราเอาและคูณมาด้วยนะครับ เพื่อลด cooldown นะครับ 70 วินะ มันจะเหลือแบบ กี่วิไม่รู้นะครับ ไปคำนวณเอาเองนะ ตอนต่อไปก็แอนดูนะครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละก็คือถึกขึ้นนั่นเองนะครับนะ แล้วก็จัสตินถึกเหมือนกันนะครับ ถึกเพราะว่าใช้ EP นะครับ มาเพิ่มนะครับ น่าจะรู้แล้วแหละสกิลเนี่ยนะครับ แล้วก็อันโตนิโอนะครับ ก็คือ ได้เลือดเพิ่มนะครับ เป็นโล่นะครับ 30 หน่วย ก็คือเลือดเพิ่ม 30 หน่วยนั่นแหละนะ ซึ่งสามารถรีได้ตลอดตลอดนะครับ มันก็ค่อนข้างดีนะครับนะ โอเค ก็ได้รีวิวสกิลไปละ เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับ จะโหดแค่ไหนหรือว่าจะกากแค่ไหนก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ let's go โอเค ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับนะ มา เพื่อนมาคงงงอ่ะ ไอ้นี่ไม่เอาเคนตะมาทำไมวะ ตัวตก meta เนี่ยไม่เคยมีใครใช้นะครับนะ เคนตะผมไม่เคยแบบแทบจะไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะครับนะ แต่วันนี้เราจะมาใช้กันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองด้วยนะ <laughs> คือแบบอยากเล่นก็แบบเอามาเลยนะครับ ยังไม่ได้ลองเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ โห เกมนี้เหมือนจะเจอตี้ตึงด้วยแต่งชุดมาเหมือนกันเชียว เอาไงครับเพื่อน ยิงฟรีเหรอ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมด้วยนะครับนะ ใครที่เปิดเทอมแล้วก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับนะ เปิดเทอมแล้วทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะ อย่าแอบมาเล่นแบบ Free Fire ตอนเรียนนะไม่ดีนะ เปิด skill เลยละกันนะครับ ฮะ ยิงโดนได้ไงวะ ตัวไกลยิงแน่เลย โอเคเพื่อนก็ล้มสองแล้วนะ เฮ้ยมาชุบกันสวย มาดิมาดิเพื่อนแบกว่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนะผมมาลองเกมนี้เกมแรกเลยนะครับนะ ยังไม่รู้เลยว่ามันจะ work ไหมนะ ถือว่า cooldown ก็ไม่ได้ช้านะถือว่าเร็วเลยนะเพราะว่า เนี่ยเราจบเกมแล้วก็ cooldown ได้ประมาณแบบเกือบเต็มแล้วอะกว่าจะวิ่งมาถึงนู่นก็น่าจะ cooldown เต็มแล้วนะครับนะ ถือว่าดีนะเคนตะ แต่มันอาจจะไม่ค่อย work สำหรับแบบคนที่เล่นอะไรนะเพราะว่ามันการแค่ด้านหน้านะ คนส่วนมากเขาก็จะแบบร้อยหลังกันนะครับแรงสูงเขาจะแบบไม่เล่นประชันหนึ่งหนึ่งหรอก เขาจะเน้นหลอยกันนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะ แต่ถ้าแบบใครยังแรงไม่ค่อยสูงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีประโยชน์อยู่นะครับไปลองเล่นกันดูเองนะ อาจจะ work ก็ได้นะครับ มันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยด้านล่างนะ มาข้างล่างก็หมดเลยวะ นี่ ล่วงนะเรียบร้อย มันอาจจะช้านะครับเคนตะมันจะไม่ได้แบบ อยู่นานขนาดนั้นนะแค่5วิอะนับ1 ถึง 5มันก็หมดละ แต่มันก็มีประโยชน์กว่านั่งพันยาโง่ๆอะ <laughs> มันก็มีประโยชน์กว่านั่งพันยาให้มันยิงอะ อันนี้มันสามารถใช้ในแรงได้นะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับนะ เนี่ยเห็นปะ cooldown เสร็จละ ถือว่า cooldown ไม่ช้านะ เร็วเลยนะ แต่มันอาจจะอยู่ได้ค่อนข้างนิดเดียวนะครับ มันก็รออะไรกันวะเนี่ย แต่เอา combo อื่นดีกว่านะครับอย่าเล่นแบบถึกขนาดนี้นะมันไม่ดีนะครับ เอาอย่างอื่นไว้บ้างแบบอาจจะเอาทัศยะไปเล่นแทนเคนตะก็ได้นะ ทำอะไรละหนุ่ม มาชุบเพื่อนเหรอ ดาว เห็นปะมันยิงเราไม่เข้าเลยตัวน้ำบนอะ สวย skill นี้ก็ดีนะเนี่ยทำไปเล่นไป เหลือตัวท้ายละน่าจะด้านบนฐานนะ ฐานเนี่ยฐานด้านบนอะ เอาด้านล่างเฉย ลุมมันสวย โอเคเลยนะไม่แย่นะ โอเคก็ได้มาทั้งหมด4 elim นะครับนะ4 elim เล่นเป็น MP 0แล้วกันนะครับ
ของอยู่นี่
มา
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เกมที่4แล้วนะครับนะเราจะชนะ 4-0 เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะไม่ชนะ 4-0 นะ หรือว่าเขาจะตีตื้นขึ้นมานะครับก็ มาลุ้นกัน เขาดันขึ้นข้างบนมาเลยเหรอวะ สวย งานระเบิดให้มันกลัว เอาโดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะดาวหนึ่ง ปิดก่อน สู้ๆเพื่อน สวย
ไปตรงนั้น
โดดหน้าต่างได้นะ มันโดดไงวะไปฝั่งนั้นอะ แน่โดดไม่ถึง ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ ผมโดดเอาสไนไปปาดได้เลยเนี่ย ไม่โดดหรอ สวยสวยสวย ไปไหนแล้ววะ
ไปตรงนั้น
เอา หาย อ้าว
พบศัตรูแล้ว
แปะนี่ไงจะเล่นเหลี่ยม เอาแล้วล่วงหมดเลย
พบศัตรูแล้ว
อันแน่ อันแน่
ขอบคุณนะ
ล่วงนะโผล่มาล่วงนะ ยิงขาสวย ชนะเฉย <laughs> ชนะเฉย ชนะแบบง่ายๆเลย 4-0 นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการคอมโบสกิล ถึกนะครับอึดถึกทน ต้องสกิลนี้เลยนะครับนะก็ คว้า Booyah มาได้เพราะสกิลนี้เลยนะครับใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับนะแต่แนะนำนะ อย่าเล่นเลยนะครับ <laughs> โคตรกาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับลาทุกคนครับบ๊ายบาย